สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เราจะมีสาระกันหน่อยนะ อยากทำแบบนี้ อยากทำคลิปแบบนี้นานแล้ว แต่ว่าไม่มีโอกาสได้ทำสักทีนะทุกคน คือยังไม่มีความมั่นใจในตัวเองที่ว่าจะมาพูดเกี่ยวกับความรู้ต่างๆ เราจะมาพูด เราจะใช้คำว่ามาอ่านหนังสือ มาแชร์ความรู้ ให้กันฟังแลกเปลี่ยนความคิดเห็นดีกว่านะคะ วันนี้เราจะมาเริ่มของเกี่ยวกับสิ่งแปลกปลอมเข้าร่างกายทุกคน ในชีวิตประจำวัน ไม่รู้เราต้องเจออะไรบ้าง มีฝุ่นละออง มีสารพิษ มีนู่นนี่นั่นเยอะแยะไปหมด เราจะมาพูดเกี่ยวกับตาค่ะ ไปเริ่มกันเลยนะคะ ตาเป็นอวัยวะที่สำคัญมากในการที่เราจะมองเห็นสิ่งต่างๆนะคะ ในเรื่องของฝุ่นละอองและ <coughs> ควัน เราจะเห็นมากในชีวิตประจำวัน ซึ่งจะอยู่ในชีวิตประจำวันเรานี่แหละ แต่ถ้าเกิดฝุ่นละออง ขน หรืออะไรเล็กๆ ที่เป็นที่เรามองไม่เห็นนะคะ เป็นผงเข้าตา เราจะปฐมพยาบาลเบื้องต้นกันยังไง แต่ที่แน่ๆ คือทุกคนห้ามขยี้ตานะคะ ให้ล้างผ่านน้ำ หรือเช็ดออก ถ้าอยู่เปลือกตาล่าง เราแบบว่าใช้มือล้างให้สะอาดก่อนนะทุกคน ถ้าเกิดเขาอยู่ที่เปลือกตาล่าง เราสามารถใช้ผ้าที่สะอาดหรือสำลีสะอาด ที่จะเขี่ยเขาออกได้ แต่ว่าถ้าอยู่บริเวณตาลูกตา เราสามารถใช้น้ำล้างผ่านได้ค่ะ โดยใช้น้ำสะอาดหรือน้ำต้มสุกที่หายร้อนแล้วอ่ะทุกคน หรือว่าเป็น normal saline น้ำเกลือ หรือ normal saline ที่คนเรียกว่าน้ำเกลือค่ะ ล้างจากหัวตาไปหางตา คือตะแคงข้าง สมมุติเราเป็นข้างขวา ตะแคงข้างขวา แล้วก็ล้างให้ไหลผ่านหัวตามาหางตาค่ะ ให้สิ่งแปลกปลอมนั้นออกไป ให้เราหายระคายเคืองตา แต่ถ้าไม่ดีขึ้น เราก็ใช้ผ้าที่สะอาด ผ้าก๊อซปิดตาแล้วก็ไปพบแพทย์ค่ะ อันนี้คือในเรื่องของสิ่งแปลกปลอม ในเรื่องของฝุ่น หรือเศษขนเข้าตาค่ะ อย่างที่สองคือสิ่งแปลกปลอมเข้าตาที่ฝังติดแน่น ฝังแน่นฝังแบบว่าที่เราล้างไม่ออก ที่เราล้างไม่ออกเลย ก็คือให้ปิดตาแล้วก็ไปพบแพทย์ค่ะ ห้ามไปขยี้นะทุกคน ย้ำห้ามไปขยี้ค่ะ 3 คือสิ่งแปลกปลอมที่เป็นพวกกรดด่าง พวกสารพิษ ก็ให้ใช้วิธีการเดียวกัน คือล้างด้วยน้ำสะอาดหรือน้ำมันสไลด์ค่ะ จากหัวตาไปหางตาเหมือนกันนะทุกคน โดยใช้ระยะการล้างจะอาจจะนานหน่อย นานกว่าที่ฝุ่นเข้าตา อาจจะล้างเป็น 30 นาทีถึง 40 นาทีก็ได้ค่ะ ถ้าเป็นพวกกรดด่างหรือสารพิษนะทุกคน ล้างจนเรารู้สึกดีขึ้น ให้สารพิษมันเจือจาง แล้วเราก็ถ้าสมมติว่าคนที่บ้านห่างไกลจากโรงพยาบาลหรือว่าสถานพยาบาล เราก็อาจจะหาขี้ผึ้งหรือใกล้ร้านขายยาก็ได้ค่ะ มีขี้ผึ้งหรือคอแรมป้ายตาไว้เพื่อไม่ให้ตาปิดแบบนี้ เพราะว่าคนที่โดนสารพิษหรือโดนสิ่งแปลกปลอมเข้าตา เขาจะลืมตาไม่ขึ้นอ่ะทุกคน หาขี้ผึ้งหรือว่ายาป้ายตา ป้ายตาไม่ให้ตามันปิด แล้วก็ปิดตาไว้แล้วก็รีบนำส่งโรงพยาบาลนะคะ ส่วนลูกตาที่โดนน้ำร้อนลวกทุกคน หรือแก๊สหุงต้มระเบิดใส่ มันจะปวดมาก ก็ให้ปิดตาไว้ ให้นอนพักนิ่งๆ หรืออาจให้ยาแก้ปวดที่เรามีเช่นพาราเซตามอล ให้ได้ก่อนที่จะนำส่งโรงพยาบาลนะคะ โอเค หลักๆก็จะมีประมาณนี้ค่ะ เป็นความรู้เบื้องต้นที่เราสามารถที่จะปฐมพยาบาลกันก่อนที่จะไปโรงพยาบาลได้ ถ้าเรื่องนี้เป็นความรู้สำหรับบางคนอาจจะรู้อยู่แล้ว ก็รับฟังหรือช่วยแนะนำเพิ่มเติมได้นะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย